สบายดีนะครับ วันนี้นี่เรามานี่ในฐานะภาพยนตร์เรื่องอะไรบ้าง
คู่กรรมครับผม
ครับ แล้วก็ได้เข้าสาขาดารานำชาย
ครับผมนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับ
คาดหวังไหมว่าจะได้
ก็ไม่ครับผมก็ได้มาก็มีเป็นเกียรติแล้วครับผม
โอ้ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติมางานเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ล่าโหวต 2013 10 ผู้เข้าชิง 5 ดารานำหญิง 5 ดารานำชาย จากผลโหวตผ่าน SMS กว่า 50,000 ครั้ง บัดนี้ได้ผู้ชนะแล้ว
ต้องบอกว่าสำหรับรางวัลนี้เนี่ยเป็นการโหวตจาก
SMS ค่ะพี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าจากแฟนคลับล้วนๆเลยนะคะ เรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆค่ะ
อันนี้เป็นปีแรกแล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีปีต่อๆไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยได้ตบเท้าเข้ามาวงการบันเทิงกันแบบ เรียกว่าทุกปีเลยทีเดียว นี่แหละทำให้วงการบันเทิงของเราคึกคัก
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งอยู่ไปก็ยิ่งชื่นใจ
นะคะ
นะคะ น้องๆเหล่านี้ล่ะค่ะ คนรุ่นใหม่เหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะก้าวไปเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพต่อไป
ค่ะก็ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญตัวแทนนะคะของน้องปันปันนะคะขึ้นมารับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วยค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายค่ะ
รางวัลนี้คงจะสร้างกำลังใจให้กับคนรุ่นใหม่อีกหลายๆคนนะคะ แล้วก็คงอยากจะฝากฝีมือให้กับแฟนๆได้ชื่นชม ชื่นใจกันตลอดไปค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนฝ่ายชายณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ จากเรื่องคู่กรรมค่ะ ณเดชน์ได้พูดถึงแฟนๆณเดชน์ขาพูดกับแฟนๆนิดนึงลูกนะคะทางนู้นลูกทางนู้น
เดี๋ยวค่ะณเดชน์ค่ะ พูดกับคนที่เขา
ไม่อยู่นู่นเลยลูกไม่อยู่นู่นเลยนะคะ
โหวตให้ณเดชน์นะคะ
คุณเหรอคะ
ค่ะ
ครับผมก็นะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัล Popular Vote นะครับผมก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะที่ให้กำลังใจแล้วก็ร่วมโหวตกันเข้ามานะครับผมขอบคุณแทนน้องปันปันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยกับลูกแม่แก้วนะคะ
ค่ะ
ลูกแม่แก้วนะคะ ชื่นใจทุกเช้าเลยนะคะ <laughs> ถ้าหากว่าใครตาม IG ของแม่แก้วก็จะเห็นชื่นใจลูกชายทุกเช้าเลยทีเดียวค่ะกราบขอบพระคุณคุณอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาด้วยค่ะที่ขึ้นมามอบ2รางวัลนี้นะคะ
ต่อไปนะคะก็ยังมีมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งอีกคู่หนึ่งค่ะ
เป็นใครคะ
ขอเชิญพบกับน้องปั้นจันและน้องออมสุชาเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอาจารย์ปรมาอิมโนไทยครับ
ออมสุชามานายิ่งค่ะ
คุณออมยังตื่นเต้นกับณเดชน์เมื่อกี้อยู่นะฮะ ออมครับเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะฮะ คุณชอบภาพยนตร์แนวไหนมากที่สุดครับ
จริงๆแล้วชอบหลายแนวนะคะแต่ว่า ถ้าให้เลือกมาเลยเนี่ยน่าจะเป็นแนว romantic comedy
ครับผมแล้วถ้าให้เลือกนักแสดงสักคนหนึ่งเนี่ยอยากจะเล่นกับใครมากที่สุดครับ อย่าบอกนะครับว่าเป็น พี่ตินาแล้วก็พี่ไมค์พี่ลมพร
ไมค์พี่รัต
อ๋อไมค์พี่รัตจากฟูลเฮาส์ใช่ไหมครับ
เอ้ยขอบคุณนะเพื่อนช่วยโปรโมทด้วย
เตรียมกันมาตั้งนานนะฮะให้โปรโมท หนังเขาอยู่นะฮะตอนนี้
ค่ะเอ๊ะแต่ว่า จริงๆแล้วคุณก็เป็น choice ที่ดีนะคะคุณปั้นจัน
ผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม
ไปไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ไอ้โอ๊ตมันก็ทำดีอยู่แล้ว ก็ไปแค่ไปนั่งดู
แต่เขาเป็นห่วงตีกันมากเลยนะ อย่างน้อยกลับไปให้เขาสบายใจกัน
สบายใจเหรอ กูแค่ไปอยู่ให้เขาสบายใจแค่นั้นเองเหรอ กูมีความสำคัญแค่นั้นเองเหรอ
พัทดลจังเงินจากเกรียนฟิชชั่น
เฮ้ยน้ำเป็นไรป่ะน้ำโอ้ยตกใจขนาดนั้นเลยน้ำ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ทองสุข มึงมาได้ไงวะเนี่ย ทองสุขหายตัวมา
ชินวุฒิอินทรคูสินจากทองสุข13
ทำไมท้องฟ้ามืดอย่างนี้ ผมไม่เห็นหน้าคุณแล้ว
เราอยู่นี่เราไม่ได้ไปไหน
ผมจะไปอยู่บนฟ้า คอยดูคุณตลอดเวลา ผมรักคุณ ฮิเดโกะ
ณเดชน์คูกิมิยะจากคู่กรรม จิรายุละอองมณีจาก Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตาย
เราก็เหมือนกับแหวนวงนี้แหละ มันเกิดมาเพื่อเป็นของพลอยคนเดียว พลอยรับไว้เถอะนะ เพราะว่า ยังไงความรักที่เรามีให้พลอย มันก็เป็นสิ่งสวยงาม
ภาคินคำวิไลศักดิ์จาก Love Syndrome รักโง่โง่
ค่ะ และรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมคือณเดชน์ คุกิมิยะจากคู่กรรมค่ะ ขอแสดงความยินดีกับณเดชน์ด้วยนะคะ เชิญณเดชน์กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ ก็สำหรับรางวัลนี้นะฮะผมก็อยากจะมอบให้กับ ท่านแรกเลยนะครับก็คือพี่เรียวนะครับผมจาก M39 นะครับผมแล้วก็มอบรางวัลนี้นะครับ ถ้าไม่ได้พี่เรียวนะครับผมหนังเรื่องนี้คงไม่ออกมา แล้วก็ได้รับรางวัลผมคงไม่ได้ออกมายืนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ อีกคนหนึ่งฮะคนสำคัญของผมก็คือนางเอกของผมเองครับน้องนิชชี่ครับผมขอบคุณน้องนิชชี่มากๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆเสียงจากทุกท่านกรรมการทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับณเดชน์
ณเดชน์อบอุ่นจังเลย <laughs> กะแน่นๆกลิ่นตัว
แดนเซอร์ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้นะความจริง
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ได้รู้ต้องทำขนาดนี้
ไม่ใช่ณเดชน์ นี่ตัวด้วงเหรอคะ
ทำไมฮะ อ้าว คุณบอกว่าคุณอยากจะให้คนหล่อขึ้นมาบนเวทีผมก็ทำถูกแล้ว ผมก็จับมือคุณขึ้นมาไงฮะเมื่อกี้ ขอโทษเมื่อกี้เป็นอะไรครับ
เป็น หางยาวขนาดนั้นดูไม่ออกแล้วตาแตกเลยนางเงือก
จะต้องเป็นนางเงือกที่กินผีเสื้อสมุทรเข้าไปอย่างแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ถูกต้อง
คุณก็ใจอะไรแบบเอาใจเราตลอดเลยอ่ะ <laughs> คุณโจ๊กซอกูพูดแล้วเราสนิทกันนานแล้วอย่างคะเนี่ย
ผมก็ไม่ได้อยากจะลามปามนะครับแค่
ตายแล้วเพิ่งเจองานแรกก็เล่นกูละ
พูด แค่พูดสิ่งที่ตาเห็นแล้วก็รู้สึกแล้วก็มันก็พูดออกไป
ไม่เอาฉันพูดไปฉันเจ็บตัวรู้สึกแสบเราเข้าประกวดรางวัล ประกาศกันเลยไหม <laughs> ประกวดรางวัลเหมือนจะมาเดินยังไงก็ไม่รู้
ประกวดรางวัลอะไรเนี่ยประกาศอะไรแล้วจะให้ผมไปทำอะไร
ประกาศ เอาประกาศเกี่ยวกับเพลงในภาพยนตร์ไง
เอาให้ผมประกาศได้ด้วยฮะ
เอาได้ตายแล้วนี่มาไม่รู้อะไรเลยทำไมซื่อบื้ออย่างนี้
ไปเลยครับผม เดี๋ยวระวัง
คุณช่วยหน่อยมันลื่นช่วยนิดนึง
คนนี้ช่วยประคองได้เมียไม่หึงแน่นอนรับรอง
ขอบคุณค่ะ ให้ยืนฝั่งไหนซ้ายขวา โอเค
เยี่ยม
เดี๋ยว ทำไมไม่หนีอ่ะ
ผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ จากการแสดงเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเบื้องหน้าที่สวยงามและพร้อมเพรียงขนาดนี้เนี่ยสมบูรณ์ขนาดนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยครับสำหรับคนเบื้องหลังที่เก่งครับ
ใช่ค่ะ นอกจากเทคนิคการสร้างภาพ เทคนิคการแต่งหน้าและออกแบบเครื่องแต่งกาย เพื่อให้ตัวละครในจินตนาการออกมาสมบูรณ์แล้วนะคะ
ออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม อาทิตย์ธีรกิติวัฒน์จากจันดาราปัจฉิมบท คัทลียาเผ่าศรีเจริญจากตั้งวง วรทนกิษณกลินจากคู่กรรม สุธีเหมือนวาจาจากพี่มากพระโขนง พีมอุมารีจาก Mary is Happy Mary is Happy
ค่ะ และรางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะ คือ วรทนกฤษณกลินจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะน้องๆกลุ่มคลื่นลูกใหม่นะคะที่มาร่วมแสดงแล้วก็ร่วมประกาศรางวัลด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอเชิญ ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านเมื่อสักครู่นี้นะคะทั้งหมดบนเวทีเลยค่ะ
เชิญกลับขึ้นมาบนเวทีนี้อีกครั้งนะคะ สำหรับรางวัลเกียรติยศนะคะสุพรรณหงส์ทองคำครั้งที่ 23 ค่ะ แหมขอชื่นชมนะคะวันนี้อยู่ที่เมืองพัทยา Star of the Ocean ค่ะ
ขอเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านเลยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญทุกท่านค่ะ
ชื่นมื่นกันทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ
และสำหรับท่านที่ยืนบนเวทียืนอยู่ก่อนนะคะยืนอยู่ก่อนค่ะ
เชิญเลยค่ะน้องติ๊กกัญญารัตน์นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวทุกคนกำลัง จัดที่ให้ลงตัวก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญทุกรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลเมื่อสักครู่นี้นะคะบนเวทีเลยค่ะ และสำหรับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมจัดงานค่ะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะสำนักงานปลัดเมืองพัทยาค่ะ
และผู้สนับสนุนค่ะบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัด
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนค่ะ
และขอบคุณเครื่องประดับสุดสวยคืนนี้นะคะจาก Beauty James ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะวันนี้ที่ติดตามงานของเรานะคะรวมทั้งขอขอบคุณไปยังคนไทยทุกคนนะคะที่เคยอุดหนุนแล้วก็ตั้งใจว่าจะอุดหนุนหนังไทยอย่างถูกลิขสิทธิ์ต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลอีกครั้งหนึ่งค่ะ และทั้งหมดนั้นก็คือการประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 23 Star of the Ocean ที่เมืองพัทยาแห่งนี้นะคะ ปีนี้เป็นครั้งที่ 23 แล้วพบกันใหม่ในปีหน้า ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I'm gonna live forever.